หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เหรียญ Luna Classic ในกราฟ Time Frame Day แท่งเทียนของเมื่อวานนี้ได้ลงมาติดแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเก้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสี่ บาท ซึ่งที่บริเวณนี้ก็ยังมีขอบบอล่างของเมฆที่เป็นแนวรับอีกเส้น ส่วนแท่งเทียนของวันนี้ยังอยู่ในตำแหน่งภายในเมฆสีเขียวและอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย โดยยังมีเมฆด้านหน้าเป็นสีแดง แนวโน้มในระยะกลางก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนสีเหลืองที่ระดับ สี่สิบห้า เส้นของ แมค ดี อยู่ในลักษณะตัดลงในตำแหน่งใต้เส้น Zero Line จากการดึงกลับของราคาในแท่งเทียนของเมื่อวานและการเพิ่มขึ้นมาของราคาเล็กน้อยของวันนี้ทำให้ฮิสโตแกรมตอนนี้ได้กลับมาเป็นสีแดงอ่อนอีกครั้ง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ก็ยังไม่เจอแท่งสีเขียว มีเพียงแท่งสีแดงที่มีขนาดค่อนข้างยาว แต่มีขนาดสั้นกว่าแท่งของเมื่อวานเล็กน้อย โดยรวมใน Time Frame Day ของวันนี้อยู่ในสถานะถือหรือสถานะเฝ้าดูนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง จากการที่มีการดึงกลับของราคาใน Time Frame Day เมื่อเรามาดูใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเห็นได้ชัดว่า ราคาได้ดีดตัวขึ้นมาแต่ติดอยู่กับแนวต้านบริเวณเมฆสีแดง และเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย โดยแนวโน้มในระยะสั้นใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ในแนวโน้มขาลง อาร์ เอส ไอ สามารถขึ้นไปอยู่ในโซนสีเขียวได้ที่ระดับ ห้าสิบเจ็ด เส้นของ แมค ดี อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเพิ่งเริ่มอยู่เหนือเส้น Zero Line ฮิสโตแกรมตอนนี้เป็นสีเขียวอ่อน เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ บ่งบอกถึงในระยะสั้นยังมีแรงขายที่แข็งแกร่ง และยังไม่มีแท่งสีเขียวโผล่ขึ้นมา โดยรวมใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ในสถานะเฝ้าดูนะครับ เหรียญ shiba ในกราฟ Time Frame Day มีแนวรับอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสอง มีแนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสามสามสี่ ตำแหน่งของแท่งเทียนอยู่เหนือเมฆสีเขียว และอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย ค่อนข้างห่าง โดยมีเมฆข้างหน้ายังคงเป็นสีเขียวอยู่ แนวโน้มในระยะกลางยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น อาร์ เอส ไอ อยู่บริเวณขอบล่างของโซนสีเขียวที่ระดับ ห้าสิบหก เส้นของ แมค ดี อยู่ในลักษณะตัดลงในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line ฮิสโตแกรมตอนนี้เป็นสีแดงอ่อน ซึ่งมีขนาดของเส้นที่เล็ก เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังคงมีแท่งสีเขียวที่ยาวกว่าแท่งสีแดง และมีระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยก่อนหน้า โดยรวมใน Time Frame Day อยู่ในสถานะถือนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ตำแหน่งของแท่งเทียนยืนอยู่ในตำแหน่งเหนือเมฆและเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย โดยเมฆด้านหน้าเริ่มเป็นสีเขียว โดยมีขนาดเล็ก แนวโน้มในระยะสั้นเริ่มกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้ง อาร์ เอส ไอ อยู่โซนสีเขียวที่ระดับ หกสิบห้า เส้นของ แมค ดี อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line ฮิสโตแกรมตอนนี้เป็นสีเขียวอ่อน โดยมีขนาดของแท่งที่ค่อนข้างใหญ่ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ แท่งปัจจุบันเป็นสีเขียวที่ยาวกว่าแท่งสีแดง และมีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยก่อนหน้า โดยรวมใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ในสถานะซื้อหรือถือหรือเฝ้าดูนะครับ เหรียญ zil ในกราฟ Time Frame Day มีแนวรับอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าเก้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์สาม บาท มีแนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามหกแปด หรือ หนึ่งจุดสองหก บาท ตำแหน่งของแท่งเทียนอยู่เหนือเมฆสีเขียว และอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย ค่อนข้างห่าง โดยมีเมฆข้างหน้ายังคงเป็นสีเขียวอยู่ แนวโน้มในระยะกลางยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือโซนสีเขียวที่ระดับ หกสิบแปด เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line ฮิสโตแกรมตอนนี้เป็นสีเขียวเข้มได้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ของวันนี้ยังคงมีแท่งสีเขียวที่มีขนาดใหญ่ และอยู่ในระดับที่มากกว่าค่าเฉลี่ยก่อนหน้า และยังไม่มีแท่งสีแดงโผล่ขึ้นมาให้เห็น โดยรวมใน Time Frame Day อยู่ในสถานะถือนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ตำแหน่งของแท่งเทียนยืนอยู่ในตำแหน่งเหนือเมฆและเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย โดยเมฆด้านหน้าเริ่มเป็นสีเขียว แนวโน้มในระยะสั้นเริ่มกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้น อาร์ เอส ไอ อยู่โซนสีเขียวที่ระดับ ห้าสิบหก เส้นของ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line ฮิสโตแกรมตอนนี้เป็นสีเขียวอ่อน โดยมีขนาดของแท่งที่เล็กคือมีแรงซื้อที่เบาบาง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ บ่งบอกถึงแรงซื้อยังแข็งแกร่งกว่าแรงขาย ซึ่งเห็นได้จากแท่งสีเขียว ยังมีขนาดยาวกว่าแท่งสีแดงแต่ความแข็งแกร่งของแรงซื้อเริ่มมีระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก่อนหน้า โดยรวมใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ในสถานะถือหรือเฝ้าดูเนื่องจากมีการเตือนจากโมเมนตัมว่ามีความขัดแย้งกับรูปแบบของกราฟราคา ซึ่งเห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ